ห้า ข้อควรระวังในช่วงฤดูฝนของผู้สูงอายุจะได้ไม่เจ็บป่วยกันนะคะ หนึ่ง ดูแลร่างกายให้อบอุ่น เพื่อป้องกันโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเช่นโรคไข้หวัด โรคไข้หวัดใหญ่ หากโดนละอองฝนหรือเปียกฝนควรเช็ดศีรษะให้แห้ง สวมใส่เสื้อผ้าที่แห้ง ให้ความอบอุ่น สวมถุงเท้า ห่มผ้า รับประทานอาหารอุ่นๆ หรือปรุงสุกใหม่ แนะนำให้ไปรับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ปีละหนึ่งครั้งค่ะ สอง ระวังการลื่นล้ม เพราะอาจนำไปสู่ปัญหาที่ร้ายแรงเช่น กระดูกหัก ศีรษะกระทบกระเทือน การเดินบนพื้นที่เปียกแฉะ ควรเลือกรองเท้าที่มีดอกยางเกาะยึดพื้นได้ดี สวมใส่กระชับ และต้องเดินด้วยความระมัดระวัง สาม หลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำ บางพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง อาจเป็นสาเหตุเกิดโรคเท้าเปื่อย สำหรับผู้สูงอายุที่เป็นโรคเบาหวาน อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อลุกลาม กรณีที่มีบาดแผลอยู่แล้ว ควรรีบล้างเท้าให้สะอาดและเช็ดแผลให้แห้ง สี่ ระวังโรคไข้เลือดออก นอกจากเด็กเล็กแล้วผู้สูงอายุก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ การป้องกันควรดูแลที่อยู่อาศัย ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายรอบๆบ้าน หรือใช้ทรายอะเบตโรยในที่ที่มีน้ำขังเช่น โรยที่ขาตู้กับข้าว ห้า เมื่อมีอาการคัน อย่าเกา จากสภาพอากาศที่เย็นและชื้น บวกกับผิวของผู้สูงอายุที่ค่อนข้างแห้งและแพ้ง่าย จึงทำให้มีอาการคันได้ง่าย การเกาบ่อยครั้งอาจทำให้เป็นโรคผิวหนังและมีแผลติดเชื้อ ควรทาครีมบำรุงผิวเพิ่มความชุ่มชื้น และควรทายาบรรเทาอาการคันแทนค่ะ แม้ว่าหน้าฝนจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ยาวนาน แต่การดูแลเอาใจใส่สุขภาพ ควรจะทำอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนนะคะ